สนับสนุนโดย Channel MYB Channel นี้จะทำให้คุณขำจนท้องแข็งตาย ไม่เชื่อลองกดดูสิ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม เอาละครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับกับผมมิราเจ้าเก่านะครับจากช่อง Duo Caster ครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม FIFA Online สาม ครับ Special Pack Opening อ่า สำหรับวันนี้นะครับที่เราจะมาเปิดกันก็คืออ่าแพ็ค World Cup นักเตะ World Cup นะฮะภายในแพ็คนะครับประกอบด้วยคัดคัดนักเตะสามสิบ สามสิบชื่อปีศูนย์หก หนึ่งใบ แล้วก็ห้า top สอง top ห้าสิบ ศูนย์หก สองใบ top ร้อย ศูนย์หกอีกสองใบ แล้วก็แพ็คปีสองพันสิบสี่ top สามสิบ หนึ่งใบ top ห้าสิบ สอง สองใบแล้วก็ top ร้อยอีกสองใบภาย ได้เงิน สิบ เอ็ม แล้วก็โอนนักเตะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอเคมา จัดเลยดีกว่า สำหรับตอนนี้นะครับถ้าใครเติมเงินเข้าฟีฟ่านะฮะก็จะรับโบนัสของกิจกรรมอีกนะครับก็คือ รับแล้วนี่ครับจะได้รับนี่ฮะ แพ็คนักเตะ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี World Best นะฮะบวกสองถึงบวกห้านะฮะมีสิทธิ์ลุ้น แล้วก็แพ็ครวมปี ดับเบิลยู ซี ปีสองพันสิบสี่กับปีศูนย์หกนะฮะ อย่างละ top ห้าสิบ สองใบโอเคเดี๋ยวผมเปิด จาก สิบ ยู ก่อนแล้วกันอันนี้ได้จากกิจกรรมตอน login หนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มฮะ ได้โกเมสนะฮะมันเป็นใครยังไม่รู้จักเลยฮะ โอเคครับ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี Best ใบแรกครับ วิดดิตบวกสองนะฮะปีศูนย์หก ใบที่สองนะฮะใบต่อกันนะฮะ ชาบี้บวกสองโอ้ ไม่แสงเลยเฮ้ย โอเคมาต่อกันที่ top แพ็คนักเตะคัดนักเตะ ดับเบิลยู ซี Best ห้าสิบอีกสองใบนะฮะใบแรก โอ้โหมาเซโลไม่แสงเลยเฮ้ย ใบที่สองนะฮะ ปีเตอร์เช็คครับศูนย์หกโอ้แม่งลางไม่ดีแน่ ไม่แสงเลยเฮ้ย เออเริ่มจาก top สิบสี่กันแล้วฮะปีสิบสี่ สิบชื่อลงล่างเหมือนเดิมนะฮะโอเค มาแพงสุดตอนนี้นะครับก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับตามมาด้วยพ็อกบามุลเลอร์เมสซี่โรดิเกสฮูเมล ยายาตูเล่แล้วก็เมสซี่แล้วก็เนมาร์นะฮะดาบิดอาราบาตามสภาพนะฮะโอเค ใบแรก มา โอ้โหจอร์ดี้อาราบานะฮะ ไม่แสงเลย ใบที่สองครับมา โอ้โหเฟลานี่เวละกู ถ้าจะไม่เจ๊งนะฮะก็คือต้องเปิดให้ได้มากกว่า สามสิบ เอ็ม นะฮะ โอเคครับ top ร้อยศูนย์หกนะฮะแพงสุดยังคงเป็นแพทริกวิเอล่าเหมือนเดิมนะฮะ มา สองใบครับปึ๊บ เคลียร์สิบชื่อลงล่างเหมือนเดิมนะครับ มา ขอหน่อยเถอะมาใบแรกโอ้โหเอสเซียน งานแล้วฮะแสงไม่มาเลยฮะใบที่สองครับมา โอ้โหใครวะเนี่ย มอลดิมอลดินี่โอ้ ตอนนี้รวมกันฮะยังไม่ถึงยังได้ไม่ถึง สิบ เอ็ม ฮะ ศูนย์หกปีสิบสี่ครับโอ้ ไม่ต้องคัดแล้วมาเปิดกันเลยมา ใบแรกมา โอ้โหชาบี้แสงไม่ออกโอ้พระเจ้าโอ้ อ่าใบที่สองอ่ะ โอ้โห คอสเซรานี่ชิบหายละกู ชิบหายกูละ <laughs> แสงไม่ออก โอ้โห งานกูละ มา โอ้โห เอาละ โอ้ มาหน่อยเถอะกูขอเลยเฮ้อะโอ้เจอหลาด เวนครับเจ๊งนะฮะเนี่ย เหลือสองใบสิบสี่ก็แล้วกันนะ เผื่อเทพเจ้าจะช่วยกูหน่อย <laughs> กูขอหน่อยเถิด <laughs> เอาเฮียอะไรก็ได้เนี่ยขอเกินเนี่ยสามสิบ เอ็ม เนี่ย <laughs> ไม่งั้นเจ๊งไอสัตว์มา โอ้โหเนมาเออยังดีวะเจ็ดล้าน โอเคฮะตัวลุ้นอยู่ตรงนี้นะเนี่ย top สามสิบโอ้ มาไหว้ก่อนละอ่ะ ไอสัตว์เอ้ย <laughs> มาหน่อยเถอะกูขอละ มาให้กูหน่อยเถอะ โอ้โหอันเดียปีโลเจ๊งยับหมาเลยฮะเนี่ย <laughs> ได้เงินมา สิบ เอ็ม นะฮะโอเค เดี๋ยวรวมนักเตะกันนะฮะว่าได้ไปเท่าไหร่ทั้งหมด เจ๊งยับเลยฮะเนี่ย โอ้โห โอเคนะฮะ หนึ่งล้าน โอเคฮะรวมๆทั้งหมดนะครับ สิบสี่ เอ็ม บวกกับเงินอีก สิบ เอ็ม ก็เป็น ยี่สิบสี่ เอ็ม ทั้งหมดนะฮะ เจ๊งยับหมา <laughs> โอ้ โหโอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใน part หน้าสวัสดีครับผม
And I can feel the love. It's unbelievable. This is as good as it gets. It's unbelievable. Don't know what's gonna happen next. It's unbelievable. You haven't seen nothing yet. It's unbelievable. It's unbelievable.